สงสัยจะต้องขอน้ำร้อนมาดริปกาแฟแล้วล่ะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราย้ายมาอีกภูแล้วนะคะ ตอนนี้นัดอยู่ภูชี้ฟ้าค่ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะเตรียมการนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปภูชี้ฟ้าตอนตีห้าครึ่งนะคะ หลังจากที่เราไม่ยอมตื่นเช้ามาเลยนะคะ เป็นเวลาสองวันค่ะ ก็คืนพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ขึ้นไปสมใจนะคะ ตอนนี้ก็วิวดีมากเลยนะคะ วันนี้นัดไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรมากค่ะ นอกจากคิดไว้แล้วว่าจะหาที่ดู sunset นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นภูไหนดีนะคะ จะเลยไปภูผาหม่นดีไหมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าภูไหนดู sunset สวย แต่ตะเกียถามเอ่อพี่ที่เขาดูแลรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ เขาบอกว่าก็ขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้านั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะว่าที่ไหนน่าจะเหมาะสมกับการดู sunset ในวันนี้ ตอนนี้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนัดพาดูวิวนะคะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ นัดก็จะชวนทุกคนมาดริปกาแฟค่ะบนดอยนะคะ ที่นี่คือภูชี้ฟ้าค่ะ และแน่นอนวันนี้กาแฟก็ติดมาสามตัวเหมือนเดิมนะคะ จะมีของโบลเว่นเนาะ แล้วก็จะมีกาแฟของไร่กาแฟครอบครัวมะนะคะ แล้วก็มีพีเบอรี่ค่ะของที่ผาฮีค่ะ อืม เดี๋ยวนะ สีสวยมากเลยค่ะ อุ้ย โอเค วันนี้นะคะ ก็คงจะต้องนั่งดริปกาแฟอยู่ตรงนี้แหละค่ะ จนตาแข็งเลยค่ะ แล้วก็จะรอเวลาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอทำการบ้านนิดนึงเนาะว่าเราจะไปชม sunset กันที่ไหนค่ะ สองสามวันมานี้นะคะ นัดก็ยังคงขึ้นดอยนั้นลงดอยนี้มาเรื่อยๆนะคะ ยังไม่หยุดค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยตอนแรกก็กะจะดูพระอาทิตย์ตกที่หน้าที่พักนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ภูชี้ฟ้า แต่คิดไปคิดมาแล้วอืมมีดอยหนึ่งที่ตอนแรกอยากขึ้นตอนเช้าแต่ขี้เกียจตื่นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะพาขึ้นไปดู sunset ไปดูซิว่า sunset ภูเขาที่นัดจะไปที่ชื่อว่าผาหม่นนั้นน่ะ จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แสง twilight วันนี้จะสวยแค่ไหนหรือจะ fail หรือยังไง อันนี้ตอบไม่ได้ค่ะ ถ้าการเดินทางนะคะก็คือจากภูชี้ฟ้าเนาะนัดก็จะขับรถย้อนกลับไปทางผาตั้งค่ะ แต่ว่าจุดของเอ่อผาหม่นเนี่ยนะคะจะอยู่ก่อนถึงผาตั้งค่ะ ห่างจากภูชี้ฟ้าประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ แต่พอไปถึงแล้วเนี่ย ไม่สามารถขับรถขึ้นได้เนาะเพราะว่าทางค่อนข้างชันนะคะ เราก็จะอาศัยรถของชาวบ้านที่เขาบริการขึ้นไปค่ะ ในราคาเหมา ห้าร้อย บาท และที่นี่นะคะเดินง่ายมากคือแค่ เท่าที่ทราบคือเหมือนจะร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็จะสามารถขึ้นไปที่จุดชมวิวได้แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถที่พาขึ้นไปดอยผาหม่นเรียบร้อยแล้วนะคะสองสามวันวันนี้วนเวียนอยู่แต่รถพาขึ้นดอยเนาะ การขึ้นไปนะคะก็จะใช้ ระยะทางเนี่ยประมาณ สามกิโลเมตร แล้วก็เดินไปสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ ก็นั้นวันนี้ว่าจะพยายามอยู่จนถึงพระอาทิตย์กลมๆสวยๆนะคะ ใกล้ตกแล้วเราค่อยกลับกันเนาะ โอเค เดี๋ยวนั้นพาดูทางนะคะ
ดอยผาหม่นมีชื่อเรียกเต็มๆว่า ศูนย์ส่งเสริมการเกษตรดอยผาหม่น ตั้งอยู่ในตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากภูชี้ฟ้าเลยค่ะ เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่ต้องแวะมาเที่ยวเลยนะคะ จากการสอบถามคนในพื้นที่ก็ทำให้นัททราบว่าคนที่ขึ้นมายังดอยผาหม่นยังมีจำนวนไม่มากนัก เนื่องจากบริเวณนี้มีดอยหลายๆดอยให้ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ และชื่อเสียงของดอยผาหม่นก็ยังดังไม่เทียบเท่ากับภูชี้ฟ้า ภูชี้ดาว ภูชี้เดือน ทำให้คนที่ขึ้นมาที่เนี่ย ยังน้อยอยู่เลยค่ะ แต่หลังจากการได้เข้ามาสัมผัสบอกเลยนะคะว่าความสวยนั้นไม่ได้สวยน้อยไปกว่าภูดังๆเหล่านั้นเลยค่ะ นัดเรียกได้ว่ายกให้เป็นตัวท็อปๆเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วว้าวมากๆเลยค่ะ เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในบรรดาภูที่อยู่ใกล้เคียง เช่น ภูชี้ฟ้า ภูชี้ดาว ภูชี้เดือน ผาตั้ง ภูเหล่านั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงค่ะ คิดถึงสภาพเมื่อเราดูทะเลหมอก หมอกเนี่ยมันก็จะอยู่ห่างออกจากภูลงไปถูกไหมคะ แต่ผาหม่นไม่ใช่นะคะ ผาหม่นเป็นดอยที่เตี้ยที่สุดใน ทุกดอยที่นัดพูดมาค่ะ ดังนั้นแล้ว ความพิเศษก็คือถ้าได้ขึ้นมาดูทะเลหมอก ภูผาหม่นจะใกล้ชิดทะเลหมอกมากที่สุดค่ะ ขับผ่านป่าผ่านทางลูกรัง ผ่านสวนกาแฟของชาวบ้าน ทีนี้ใกล้ความจริงแล้วค่ะ เราใกล้จะถึงทางขึ้นผาหม่นกันแล้วค่ะ
อันนั้นน่ะกาผาหม่น
เห็นตัวจริงเลยแต่ว่า ทหารเรามาอยู่ข้างบนสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถ้า คนไทยเข้ามาอยู่ก่อนเนี่ยคนไทยได้แล้วคนไทยไม่อยู่เนาะ
นั่นน่ะสิ เจ้า
จากจุดจอดรถเราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ทางเดินเนี่ยชาวบ้านเขาทำเป็นขั้นบันไดดินขึ้นไปแล้ว เดินง่ายมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าลานด้านบนนั่นแหละค่ะ คือยอดที่เราจะขึ้นไป ส่วนยอดแหลมๆที่นัดชี้ตอนแรกที่เห็นนั้นนะคะ ก็คือผาหม่น original ที่อยู่ฟากของลาวค่ะ ตอนที่มาถึงและนัดเช่ารถขึ้นมา คนขับรถถามว่าทำไมมาถึงเวลานี้กัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาขึ้นมาที่เนี่ย เขาจะขึ้นมาดูทะเลหมอกตอนเช้าค่ะ นัดก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า อ้าวแล้ว sunset ล่ะสวยหรือเปล่า เขาตอบนั้นมาว่าก็งั้นๆแหละ โอ้โห ไม่ให้ความหวังกันเลยค่ะ แต่พอมาถึงแล้วโอ้โหที่ไหนได้ นัดบอกเลยนะคะว่าผาหม่นเป็นที่ที่นัดได้รูปไปเยอะมากแล้วสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนั้นมีโชว์นะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังและทุกคนจะต้องรีบเก็บกระเป๋าตามนั้นมาเลยค่ะ ความพิเศษอย่างหนึ่งของการขึ้นมาบนผาหม่นของนัดรอบนี้ก็คือ นัดเหมาดอยนี้คนเดียวค่ะ <laughs> ไม่มีใครขึ้นมาเลยค่ะ
อืมตรงนู้นถ่ายรูปได้ โอ้โห วิวสวย เดินคอหอบ ไปดูตรงนู้นเนี่ย อืม นั่นดอยอย่างนี้
นี่ของฝั่งเรานะ
อ๋อฝั่งเราหมดเลย
ฝั่งเรามัน ตั้งแต่เนี่ยนี่ชายแดน
สันปันน้ำเนาะสันเขา
ครับ
โอเค อ๋อ บัดใจว่าน้ำโขงกั้นท่านบัดใจแม่นก่อ
หมดใจ
เป็นเป็นเอายึดสันเขานี่
อายึดสันเขานี่
โอเคเจ้า อืม ตรงนี้เป็น เป็นเขาแล้วมันจะเป็นหินด้านบน เฮ้ยสวยอ่ะ ถึงยอดแหลมๆนั่นนะ มา เอามาเลย พอแล้ว ให้ดูวิว แน่นมากเลยอ่ะ อืม สามร้อยหกสิบองศา
ด้วยความที่ตรงนี้เป็นดอยน้องใหม่ยังไม่มีใครขึ้นมาทำอะไรกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่คิดออกใช่ไหมคะว่าถ้าดังมากๆขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วล่ะก็เราจะเริ่มเห็นรั้วโผล่ขึ้นมาแล้วความสวยมันจะ drop ลงไปค่ะ จุดถ่ายรูปที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ ตรงไหนก็สวยไปหมดเลยนะคะ ดูภาพตรงนี้อาจจะยังคิดไม่ออกว่านัดได้อะไรมาบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ท้ายคลิปนั้นมีตัวอย่างรูปที่นัดได้มาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเหมาดอยคนเดียวเลยทีเดียวนั่นแหละค่ะ ทริปรอบนี้ของนัทนัดขึ้นครบทุกดอยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชี้ฟ้าชี้ดาวชี้เดือนหรือว่าผาตั้ง ดอยที่นัทชอบที่สุดนัทยกให้ผาหม่นเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความดิบ ความสด ความใหม่ แล้วก็ยังดูไม่แปดเปื้อน แล้วก็ยังไม่มีรั้วอะไรอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ถ้าใครเคยไปชี้ดาวจะรู้ว่ารั้วเต็มพิกัดแล้ว ขึ้นมาบนนี้แนะนำให้เดินขวาก่อนค่ะ เป็นระยะทางสั้นๆนะคะ จะมีจุดถ่ายรูปอยู่หลายจุดด้วยกัน ดอยที่นี่มันจะเหมือนกันหมดเลย ก็คือด้านบนนะคะ จะมีหินนะคะ อยู่ด้านบนเอาไว้ให้ถ่ายรูป ส่วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปทางด้านซ้าย ก็คือมุ่งหน้าไปยอดแหลมๆตรงดอยผาหม่นนั่นแหละจ้ะ เราจะทำการเดินเลาะสันเขาเล็กๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลองคิดภาพตามนัดดู ถ้าตอนเช้ามีทะเลหมอก เห็นไหมคะว่าทะเลหมอกจะอยู่ใกล้เรามากขนาดไหนค่ะ เพราะดอยนี่มันไม่สูง เหมือนที่นัดบอกตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะ นัดถามพี่คนขับรถที่พาเราขึ้นมา เขาบอกว่าช่วงพีคๆน่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปี จะเป็นช่วงที่ทะเลหมอกแน่นๆค่ะ หมอกเนี่ยจะขึ้นมาจนถึงปลายเท้าเราเลยนะคะ เรียกได้ว่าเต็มพื้นที่เลยค่ะ ไต่หินเลาะสันเขากันไปต่อค่ะ เข้าไปใกล้จุดแหลมๆของดอยผาหม่นทางฟากลาวให้มากที่สุด แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้ไกลค่ะ แล้วก็ไม่มีทางเดินถึงตรงนั้นค่ะ เดินไปหาจุดถ่ายรูปกันไงคะ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ แสงแดดเนี่ยเริ่มสาดลงมาโดนภูเขาตรงนี้สวยมากๆเลยเป็นสีทองเลยค่ะ นัดว่านัดไม่พูดมากแล้วดีกว่าค่ะ ไปดูรูปที่นัดได้มาดีกว่าว่ามันสวยขนาดไหนและทุกคนควรค่าแก่การเก็บกระเป๋าเดินทางมาผาหม่นขนาดไหนก่อนที่คนจะเยอะค่ะ
และที่นี่นะคะก็คือดอยผาหม่นค่ะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากผาตั้งแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆกับการขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนั้นมองว่าพระอาทิตย์ตกก็ไม่ได้สวยน้อยเลยค่ะ เขาตรงนู้นนะคะคือ signature มากๆนะคะ ที่ทำให้ที่เนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีเขาใหญ่ๆเนาะอยู่ด้านหลัง พระอาทิตย์เนี่ยมันก็อาจจะตกไปหลังเขานะคะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบว่าตอนตอนหล่นนะเอาง่ายๆอืมแต่ว่าโดยรวมแล้วแสงที่สาดมาเนี่ยคือสวยมาก โอเคค่ะนะคิดว่าได้เวลาละเดี๋ยวเราจะลงแล้วก็กลับไปที่ภูชี้ฟ้ากันนะคะ พรุ่งนี้นะจะตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้า ภูชี้ดาว แล้วก็ภูชี้เดือนค่ะ ไป สรุปแล้วนะคะ สาม วันที่ผ่านมา ดอยที่นัทชอบที่สุดนะคะ <laughs> ก็คือดอยผาหม่นนี่แหละค่ะ เป็นดอยที่สวยมากๆ ถ่ายรูปขึ้นมากเลยนะคะ ทางขึ้นเนี่ยก็โอ้โหยากขึ้นมายากเพราะคือแบบมันคุ้มค่า คือเสียเงินดอยนี้คุ้มค่ากว่าเสียเงินดอยอื่น เอาอย่างนี้เลยละกันค่ะ น่ากินไหมคะ?